จบ คุณเบรนเดนลิมนะครับคุณไพศาลคุณมะเหมียวนะครับคุณ เอฟ จี นะครับขอบคุณมากนะครับนะเดี๋ยวผมพูดเลยเนาะผมพูดเลยนะครับสองร้อยหกสิบแปดท่านนะครับ มีคน มีคนให้อาจารย์วิเคราะห์ว่าเขามันเกิดอะไรขึ้นครับคือผมจะมองอย่างนี้นะ ผมเคยพูดไปแล้วคือผมตั้งข้อสังเกต ใครก็ได้ครับ ถ้าไปเกี่ยวข้องกับคดงคดีคดีคงคดีความที่จะไปกล่าวหาใครอย่างไรนะฮะ มันจะมีฝั่งตรงข้ามเขาก็โกรธเกลียดหรือเขาพยายามที่จะหาช่องทางเล่นงานเหมือนกัน ให้ตั้งข้อสังเกตนะครับ ทีนี้ อย่างที่ผมยกตัวอย่างว่า ถ้าคุณไม่มี ไม่มีพลังของตัวเองเนี่ย แล้ว พยายามที่จะทำอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับที่เรามองว่ามันมีความเสี่ยงทางกฎหมาย อย่าเผลอไปถึงจุดหนึ่ง เมื่อเขาใช้กฎหมายตีกลับเพราะว่ากฎหมายคือระบบ ระบบในประเทศไทยคือระบบกล่าวหาไง หลักฐานเอาไว้ทีหลัง หลักฐานไว้ทีหลัง อีกนานแต่ว่าการกล่าวหาเนี่ยมันฝั่งไหนก็ได้ครับ มันมีมันมีเทคนิคของมันนะครับ ถ้าไปก้าวลงสู่นั้นสร้างความเกลียดชังกันเกิดขึ้นเราจะกล่าวหาเขาเขาก็เขาก็โกรธเกลียดเราแล้ว ทุกคนก็ต้องสู้ครับดังนั้นถ้าสมมติว่า ไป ยืนอยู่จุดหนึ่งจุดใดแล้ว เขา มีจุดที่จะ ฟ้องคุณเพิ่มเนี่ย ทีนี้ลำบากแล้ว อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ มันมีการจะฟ้องไปฟ้องมาใช่ไหมครับพวกดารงดาราเช่นแพลลี่แพลลี่กับ ลีน่าจงน่ะนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ครับโดยมันยังอลหม่านอยู่ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกอันนี้ก็จะฟ้องนี่ก็ฟ้องก็คือถ้ามีเงินอยู่แล้วไม่เป็นปัญหาครับเพราะว่า คนมีเงินเนี่ยพร้อมที่จะ ต่อสู้กันถึงที่สุด สมมติว่ามีพวกพวกเราไม่มีตังค์นะถ้าเขาขู่มา ผมจะฟ้องคุณอ่ะจบแสดงว่าเตรียมเงินที่จะต่อสู้ สมมติอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าไปพลาดอย่างนี้ปุ๊บ เขาขู่มาจบเลยนะฮะ เขาขู่มาเลยจบเลยนะครับแล้วก็คือ ผมผมยกตัวอย่างนะถ้ามันเกิดแบบนี้ปุ๊บจะเกิด พลังต่อรองทันที เกิดพลังต่อรอง ผมว่าคนที่เคยอยู่กับฝั่งเราหลายคนในอดีตเนี่ยผมว่า เป็นแบบนี้หลายคน เป็นแบบนี้หลายคน เพียงแต่ว่า บางคนก็สามารถ จะต่อรองต่อสู้ได้ นะครับต่อรองต่อสู้ได้ต่อรองให้ถึงที่สุด หรือบางคนก็เรียกว่า ไม่ไปเลยหรือจะ รอหมายจับอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ผมก็เลยสังเกตว่า คนที่อยู่เฉยๆเนี่ยเช่นคนอยู่เฉยๆเนี่ย กำลังเฮฮาปาร์ตี้อยู่ทำของเขาไปมาไปมาจู่ๆเปลี่ยนเลยเปลี่ยนลำเลย เปลี่ยนลำเลย นะครับ อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือ ไป สุ่มเสี่ยงจน จนเข้าไปถึงว่า สามารถ ฟ้องร้องกันได้ทั้งสองฝ่าย ยกตัวอย่างคุณ ยกตัวอย่างคุณแพรรี่กับคุณคุณอะไร คุณลีน่าน่ะเห็นไหมครับ โดยทั้งสองก็จะฟ้องกันเห็นไหมฮะจะฟ้องกันไปกันมาแต่ว่า ทั้งสองก็น่าจะมี นะน่าจะมีวิธีการนะครับ ที่จะต่อสู้หรือจะยอมความ นะครับจะยอมความนะฮะ หรือว่าจะมีข้อตกลงไกลเกลี่ยนะครับนะฮะ อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตเองนะคือผม มันมีหลายคนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ด้วยนะครับก่อนนี้ก็มีนะฮะ ด่าอยู่ฝั่งเราด่าฝั่งเขาดีๆปุ๊บอ้าว เปลี่ยนข้างเลย มันมีมันสมเหตุสมผลไหมล่ะ นะครับ นะนี่ฮะดังนั้น ดังนั้นถ้าใครไปถึงจุดนี้ปุ๊บ คุณจะเสียเปรียบ คุณจะเสียเปรียบ ตอนนี้ยากเลยนะถ้าจะทำอะไรปุ๊บ พอจะ เขาเรียกอะไรนะ พอจะมันก็จะมีการหาเงินเตรียมจะต่อสู้ก็ต้องบริจาคอ้าวเดี๋ยวนี้บริจาคก็ซวยอีก ใครบริจาคปุ๊บจะถูกร้องเรียนอีก โอ้โห นะ ไม่แปลกแล้วครับคนจนทำไมต้องติดคุกครับ เพราะว่าขบวนการ ความยุติธรรมเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับคนจนเลย ใครด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ไม่รู้ใครจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เนี่ย ไม่รู้ใครจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บ ระหว่างคุณ จะต้องต่อสู้ในชั้นศาลผมเอาคุณหนักแน่ผมเอาคุณหนักแน่ เตรียมตัวไว้เลยกี่ถ้าเจอคำขู่แบบนี้เรียกว่าคุณขี้แตกนะครับ ขาหมดแรงครับ ขาหมดแรง นะฮะ ขาหมดแรง อ่าประเด็นนี้ผมยกมาเฉยๆนะครับผมผมแค่ตั้งข้อสังเกตว่า ในอดีตมันมีมันมีลักษณะแบบนี้คือตอนแรกอยู่กับเราเย่เย่เย่อ่ะฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันจัดมันจัดมัน แป๊บเดียวหายไป แป๊บเดียวมา หันกระบอกปืนมาหาลุงพลเลย แล้วก็ด่าเลย มันมันแปลกใจอ่ะมันแปลกใจ นะฮะ ดังนั้นเราก็เรียกว่าต้องระวังอย่าไปอยู่จุดนั้นอย่าไปถึงจุดนั้น นะครับ นะอย่าไปถึงจุดนั้นอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะอ่ะต่อมาครับ ล่าสุดล่าสุด <laughs> สไตล์ของ สไตล์ของเชฟหยัน ล่าสุดนะครับที่มี กลุ่มบุคคลนะฮะได้หันกระบอกปืนมาหาฝั่งยูทูบเบอร์ ฝั่งลุงพล งงกันงงตาแตกเลย เอฟ ซี ลุงพลงงตาแตกเลย เอฟ ซี ของคนเหล่านั้น ก็คงเสดิร์ดนะอ่ะ เออพี่พี่กินยาผิดซองหรือเปล่าครับพี่ คืองง เมื่องงปุ๊บ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ส่วนรวม มันกลายเป็นว่าเหมือน เหมือนละภายในเรามีปัญหา คุณไปรู้ข้อมูลนี้มาจากไหนสมมติอย่างนี้นะเฮ้ยคุณเอาข้อมูลใครมา คุณมั่นใจหรือยัง คุณเช็คดีหรือยัง ก่อนนี้คุณไม่เคยเห็นเหรอก่อนนี้คุณไม่เคยรู้เลย มันเป็นปัญหาส่วนตัวไหม บุคคลที่คุณไปโจมตีเขาเนี่ย เขาเคยโจมตีคุณมาก่อนไหม คุณเคยระหองระแหงกันมาก่อนนี้ไหม ถ้าไม่มี แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าไม่มีมันเกิดอะไรขึ้น ก็ง่ายๆคิดวิธีคิดง่ายๆนะครับ เวลามีการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยมันคิดง่ายๆว่าแต่ถ้ามันมีปะทะกันไปกันมาโดยมันมีมันมีเชื้อของมันอยู่ไม่เป็นไร คนคนนั้นมันมีเชื้อกันอยู่ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเลย จู่ๆคุณมาโจมตีเขาอย่าง เอาเป็นเอาตาย ก็คิดได้อย่างเดียวว่า ก็คิดได้อย่างเดียวว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องกลุ่มมันเป็นเรื่องของกลุ่ม ถูกต้องไหมไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของกลุ่ม ถ้าเป็นเรื่องกลุ่ม ทำไมคุณจึงพาตัวเองไป ไปเข้าโครงการเขาน่ะโครงการเช่นโครงการทำลายคนนั้นโครงการทำลายคนนี้ต้องการคนดีอ่ะต้องการคนกล้าต้องการคนกล้า เอามาเป็นพวกกัน สมมุติอย่างนี้นะผมวิเคราะห์นะ เพราะว่าผมไม่เห็นว่าคนกลุ่มนี้ทะเลาะกันไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนไง
กลุ่มนี้สีเขียวเดียวกันหมดเลยสีดำ
ถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับคนจะทะเลาะกันแบบว่าเอาเป็นเอาตายคุณจะต้องมีคู่ข้อครหาส่วนตัวกันมาก่อน นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ เช่นไปเอาจู่ๆไปเอาข้อมูลเรื่องเรื่องเรื่องส่วนตัวคนอื่นมาพูดมาเล่นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า มันเป็น มันมีปัจจัยอื่น นะมันมีปัจจัยอื่นนะครับ ผ่านด่านแล้วคุณก้อยขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะดังนั้นประเด็นนี้นะครับเมื่อถึงขั้นนี้แล้วพวกเราก็บอกว่าอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยหยุดหยุดอย่าเลย ถ้าไม่อย่า เอฟ ซี พอตอคือผู้ลง หย่อนบัตรเลือกตั้ง แสดงว่าคนที่กำลังประกาศเอออันนั้นมันเลวมากมันชั่วมากครับมันชั่วมาก ก็เหมือนคุณกำลังหาเสียงอยู่นะคุณกำลังหาเสียงเอาเลือกผมด้วยครับ เอฟ ซี พอตอครับสนับสนุนผมด้วยนะสนับสนุนผมด้วยครับผมจะทำอย่างนี้สนับสนุนคุณด้วย ทีนี้ เอฟ ซี พอตอคือ คนลงบัตรหย่อนบัตรเลือกตั้งว่าเขาจะไว้วางใจคุณ เขาจะสนับสนุนคุณต่อไปไหม เขาจะสนับสนุนฝ่ายไหน ทีนี้ เครื่องเครื่องบ่งชี้เครื่องชี้วัดก็คือมีการ ผู้ติดตามหายไปไหม คนเขาเบื่อจนเขาไม่มาดูมาฟังเราไหมสมมติอย่างนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่าเฮ้ย สัญญาณพินาศมาแล้ว สัญญาณพินาศมาแล้ว นะครับ ต่อมาครับเราเราต้องดูว่าถ้าสัญญาณพินาศมาแล้วถ้า ผู้เกี่ยวข้องที่ว่านี้น่ะ ยังเปล่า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 ไปต่อก็แสดงว่าเขา ไม่สนใจ ผู้ติดตามเขาไม่สนใจคนฟังอีกแล้ว นะครับ แต่ถ้ายังเชิงดูก่อนถ้ามันเป็นปัญหา ให้ฟังเขาจะประกาศ ให้ฟังว่าเขาจะประกาศมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อไหม เช่น ผมได้ทำหน้าที่ของผมได้เท่านี้แล้วล่ะครับต่อไปผมจะเปลี่ยนอาจจะทำอะไรต่อไป นั่นแสดงว่ามีปฏิกิริยาจาก เอฟ ซี พอตอผมบอกแล้วว่าถ้า เอฟ ซี พอตอไม่พอใจเนี่ย มันเป็นอันตรายต่อยูทูบเบอร์ ใครด้วยกดหัวใจรัวๆครับ นะดังนั้น ตอนนี้รู้สึกว่ามีสัญญาณบางอย่าง มีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้น มีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้น ก็ดีฮะ คือพวกเราไม่อยากให้ให้มีเรื่องแบบนี้ สมมุติว่าผมเนี่ยมีปัญหากับ คุณธนันเนี่ย ใครๆก็รู้ว่ามีปัญหากัน ถ้าถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นเรื่องส่วนตัว เอาเอาเรื่องส่วนตัวกันมา ไม่เป็นปัญหาครับ แต่ถ้าเราไม่เคยมีปัญหากันอย่างเงี้ย จู่ๆไปเอาเรื่องอะไรที่ผมก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีแบบนี้ แต่มีคนมายัดให้ผม ผมโกรธคุณธนัน แล้วผมก็ด่าเงี้ย ผมถือว่าผมเนี่ย ไม่แมน ไม่รู้ด้วยเอง ไม่ได้รู้ด้วยตัวเอง ไม่เคยทะเลาะกับคุณธนันมาจู่ๆซัดธนันเต็มที่เลยนะพี่ธนันก็จงคงงงอ่ะ พี่ธนันก็คงงง เฮ้ยอาจารย์เป็นไงวะ เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นเรื่องของผมตั้งนานแล้ว อาจารย์ไปเอามาพูดทำไมผมไม่เคยด่าอาจารย์นี่นี่ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ ผมว่า ผมเนี่ยเป็นคนไม่ดี นะเป็นคนไม่ดี นะว่า คุณไปโกรธอะไรกับคุณพี่ธนันผมจึงมาด่า แบบนี้เนี่ยผมว่าคนรับไม่ได้ครับ คนติดตามผมก็รับไม่ได้ทำไมนิสัยผมเป็นอย่างเงี้ยถ้าถ้ามันชัดเจนว่ามันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายสอง A B เนี่ยถ้าเรายืนหยัด A เนี่ยถ้าเรายังจะด่า A ด่า B เนี่ยพอได้ครับ เพราะว่า เอฟ ซี เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันทั้งสองฝ่าย
ไหนเอ่ย
นะครับ อันนี้คือประเด็นนะฮะในเรื่องนี้นะครับดังนั้นจุดนี้ผมว่า สัญญาณมาดีแล้วครับสัญญาณดีแล้ว เอฟ ซี ไม่เอาก็คือไม่เอานะฮะอย่าเล่นกับ เอฟ ซี พอตอผมเคยบอกแล้วว่าอย่าเล่นกับ เอฟ ซี พอตอ อย่าปรามาส เอฟ ซี พอตอ นะอย่าปรามาสกับ เอฟ ซี พอตอ คุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่ครับ เอฟ ซี พอตอเขามีวิจารณญาณเขามีสติเขามีเหตุที่ต้องต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามเราปกป้องลุงพลต่อสู้กับฝั่งตรงข้าม เมื่อใดที่ฝั่งเราเองมาทะเลาะเบาะแว้งกันมันทำให้เกิดการอ่อนแอเกิดขึ้นทำให้แยก เอฟ ซี ทำให้แยก เอฟ ซี พอตอขึ้น ก็เกิดความไม่ไว้วางใจก็ เกิดการอลหม่านวุ่นวุ่นวายเกิดขึ้น นะทีนี้แหละครับ ผมว่าอย่าให้ เอฟ ซี พอตอ เหนื่อย หรือเกิดคำถามอยู่นั้นแหละ นะครับ ถ้าวันหนึ่งวันใด เอฟ ซี พอตอไม่เล่นด้วยนะครับ คุณจบเลย นะคุณจบเลยนะครับ โอเคแล้วนะครับ ก็ยังดีครับแต่ละคนก็ยังอ้างว่ายังรักลุงพลป้าแตนอยู่ นะครับแต่คนที่จะ คนที่จะตอบ คนที่จะตอบคุณ อยู่ที่ เอฟ ซี ไม่ใช่ลุงพลป้าแตน ลุงพลไม่สามารถตอบได้ เพราะลุงพล ลุงพล ถ้าแบบนี้คือลุงพลป้าแตนเสียใจฮะ เพราะทุกคนก็เคยอยู่ร่วมกัน ทุกคนก็ เคย พูดเคยเอ่ยถึงกันตลอด ดังนั้นพวกเรา มีปัญหากันลุงพลป้าแตนนั่นแหละครับ เหนื่อย หรือพูดอะไรไม่ได้ครับเราต้องเข้าใจจุดนี้ด้วย นะครับ เช่น ลุงพลก็ ทักทายทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทั้งหมดนะครับที่มีอุปการะต่อลุงพล ก็คือมีอุปการะ คุณจะโจมตีผู้ใหญ่ใจดีคนไหนคนหนึ่งสมมติเงี้ยแล้วจะให้ลุงพลเกียรติด้วย ไม่ได้หรอกครับดังนั้นให้ระวังแนวทางนี้ให้มากที่สุดครับ ระวังแนวทางนี้มากที่สุด ความรัก ความศรัทธา มันมันพูดกันยาก นะครับถ้าคุณไม่ชอบใครแล้วคุณจะมา กวาดทั้งหมด ไม่ได้นะครับนะฮะดังนั้นนี่คือเป็น มันเพิ่มประสบการณ์อีกแบบหนึ่งแล้วกันเพราะว่าพวกเรามีประสบการณ์มามาก เอฟ ซี พตมีประสบการณ์มามากเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะ วันคนที่เคยอยู่ด้วยกันเฮฮาปาร์ตี้วันหนึ่ง เกลียดกัน อยู่ตรงข้ามกันก็มีมาแล้วเยอะแยะ นะทำให้เกิดการระวงระแวงกันหมดเลยเดี๋ยวนี้ระวงระแวงกันหมดเลยนะนะฮะ ดังนั้นผมเชื่อว่า เอฟ ซี พต เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อยากให้ยูทูบเบอร์ฝั่งเราไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ยังไงฮะ ขอให้มีความอดทนขอให้มี อะไรต่างๆที่ ใช้วิจารณญาณแล้วก็เลือก นึกถึงผลจะเกิดขึ้นเมื่อเป็นอะไรเมื่อคุณทำอะไรตัดสินใจอะไรต่างๆนึกถึงผลที่จะเกิดขึ้น อย่านึกแคบๆเฉพาะหน้า ต้องนึกในอนาคตด้วย แต่ถ้าพลาดไปแล้วมันกลับมายาก พลาดไปแล้วมันกลับมายากนะครับ นะครับอันนี้นะครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี พต น่าจะได้คำตอบไปแล้วแหละครับว่า เอฟ ซี พต จะหย่อนบัตรให้ใคร เอฟ ซี พต จะใช้สิทธิ์อย่างไร คนนั้นก็เคยชอบคนนี้ก็เคยรักคนนั้นก็เคยสนับสนุนคนนั้นก็เคย พูดจาทักทายเป็นพี่เป็นน้องกันมาตลอดจู่ๆมาเป็นอย่างนี้ทำให้เกิดการชะงัก บางคนอยากอยู่เฉยๆแล้ว นะมันก็มีหลากหลายอารมณ์นะครับบางคนก็อาจจะไปมีส่วนร่วม ไปแจมแต่บางคนบอกไม่เอาส่วนใหญ่ไม่เอานะไม่เอาไม่อยากเจอ นะครับอย่างนี้นะฮะเอาเป็นว่าสัญญาณดีในบางคนครับพยายามประกาศออกมาแล้วว่า ต่อไปโมเมนต์ของตัวเองจะทำอะไรต่อไปนะฮะดังนั้น แต่ว่า ก็อยู่ที่ เอฟ ซี พตนะครับว่าท่านจะทำอย่างไร ส่วนเรื่องเก่าๆต่างๆนานาที่เราจะต้องเอาใจช่วยอย่างหนึ่งอย่างใดของใครอยู่แล้วก็ต้อง นะวางใจต่อว่าเราจะทำยังไงเนาะนะครับ สี่สิบสี่นาทีนะครับนะครับที่เราพูดคุยกันมานะครับเรียกว่าวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับเราก็ไม่อยากให้เรื่องเหล่านี้มา เป็นประเด็นปัญหาเนาะนะครับผมเชื่อว่าวันสองวันนี้ทุกอย่างคงโอเค แต่ถ้าใครยังเลือกที่จะเดินหน้าผมว่า คุณจะได้รับการสั่งสอนจาก เอฟ ซี พต ผมขอฉันทามติสองร้อยเจ็ดสิบหกคนครับว่า ถ้ายังจะมีใครยังไม่หยุด ที่จะทำลายซึ่งกันและกันอยู่เนี่ย ท่านจะสนับสนุนเขาหรือไม่ ถ้าสนับสนุน กดสี่ เอ้ยถ้าไม่สนับสนุนกดสี่ถ้าสนับสนุน เอาผมพูดไงดี ถ้าใครยังโจมตีกันอยู่โดยในเวลาไม่เว้นแต่วันขึ้นปีใหม่ เขากำลังมีความสุขคุณก็ยังโจมตีกันอยู่เนี่ย ถ้าเจออย่างนี้ ขอฉันทามติสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนคุณจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนถ้าไม่สนับสนุนกด กดสี่ถ้าไม่สนับสนุนกดสี่ ถ้าสนับสนุน กดหก ถ้าไม่สนับสนุนกดสี่ถ้าสนับ